Three, two, one.
สวัสดีครับวันนี้น้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระนะครับ จะมาเที่ยววัดเขาใหญ่เจริญธรรมญาณสัมปันโนนะครับ ของเท้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเจดีย์พระพุทธนะครับรัตน สิริมงคล ภายในเจดีย์อาจจะเล็กนะครับแต่ งดงามมาก อ่ะต่อนะครับก็จะไปทางเจดีย์หลวงตามหาบัวนะครับกุฏิ เป็นกุฏิเจดีย์หลวงตามหาบัวนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นกุฏิเจดีย์ญาณสัมปันโนมหาเถระนะครับ เอาไปกราบ ขอบเท้าตรงนี้ครับ นี่นะครับก็จะเป็น ที่ นั่งนะครับ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ จุดตรงนี้นะครับภายใน ศาลาวัด เขาใหญ่เจริญธรรมญาณสัมปันโนนะครับ ก็จะเป็น แจกหนังสือฟรีนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่นะคะทางขึ้น ศาลานะครับ ไหว้พระ นี่นะครับ ทาง นี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมเองก็ได้ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ก็ หลวงปู่อุทัย ก็ท่านก็ให้กราบประมาณตอนเช้ากับตอน บ่ายโมงครึ่ง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระด้วยนะครับขอบคุณค่ะ